ตำนานเมือง ชุดเมืองลี้ Ep สอง สงครามกับจาวใต้ เมืองลี้ คนลี้ คนลี้ หรือคนลิ มีสำนึกว่าตนเองเป็นคนลี้ ไม่ได้มีสำนึกว่าตนเป็นคนลำพูน สาเหตุใดที่ทำให้คนลี้ มีสำนึกในท้องถิ่นเช่นนั้น อาจเป็นเพราะว่าประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของเมืองลี้ และเมืองลี้หรืออำเภอลี้มีพื้นที่กินเป็นครึ่งหนึ่งของจังหวัดลำพูน มากกว่าอีกหกอำเภอรวมกัน เมืองลี้ก็มีเสาหลักเมืองเป็นของตนเอง ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องหนองนุ่งอะไรกับเสาหลักเมืองลำพูน และคนลี้ไม่ได้เคยห่างหายจากผืนแผ่นดินแห่งนี้ไปไหน อาจมีบางช่วงเมืองเวลาที่คนลี้จะต้องหลบลี้หนีภัยจากเพศภัยสงคราม ไปอาศัยอยู่ตามป่าดอยที่อยู่รายล้อมเมืองลี้ แต่เมื่อครั้งเพศภัยจากสงครามนั้นผ่านพ้นไป คนลี้ก็กลับมาฟื้นบ้านฟื้นเมืองอยู่อาศัยในที่เดิม ทุกครั้งไป บันทึกในใบลานที่คนลี้ในสมัยโบราณได้จดจารไว้เกี่ยวกับเพศภัยครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทำให้เมืองนี้เกือบจะต้องล่มสลาย นั่นคือเพศภัยสงครามกับจาวใต้ จาวใต้ในที่นี้หมายถึงคนที่อยู่อาศัยทางตอนใต้ของอาณาจักรล้านนา นั่นคืออาณาจักรสุโขทัยและอาณาจักรอยุธยา ไม่ได้หมายถึง คนทางภาคใต้ของประเทศไทยในปัจจุบัน และคนล้านนา หรือคนเมือง เรียกคนในสองอาณาจักรนี้ว่า คนใต้ และคลิปนี้จะบอกเล่าถึงตำนานเมืองลี้ที่ผ่านความขัดแย้งของคนไทย ด้วยกันก่อนที่จะมียุครวมชาติรัฐไทย ในปัจจุบัน เนื้อหาในคลิปไม่ได้มีเจตนาที่สร้างความขัดแย้งหรือแตกแยก ในสังคมไทย แต่อยากจะบอกเล่าและนำเสนอถึงมุมมองของคนในพื้นที่ ที่สะท้อนให้เห็นถึง มุมมองของคนไทยก่อนจะมีการรวมเป็นชาติรัฐเดียวกัน เนื้อหาในคลิปเกิดจากการรวบรวมตำนานและเรื่องเล่าพื้นบ้านจากหลากหลายแหล่ง นำมาปรับสำนวนใหม่ โดยใช้ภาษาถิ่นหากผิดพลาดประการใด ขอสุมาอภัยไว้ณที่นี้ตัวครับ ตำนานในช่วงที่สองนี้เริ่มหลังจากพระนางจามรีได้สร้างบ้านแหกเมือง เมืองลี้ก็ได้เติบใหญ่ขึ้นมาตามลำดับ ผู้คนมากหน้าหลายตาได้เข้ามาอาศัยอยู่กันยังเมืองลี้ เมืองลี้เริ่มใหญ่ขึ้นและแบ่งออกเป็นสองเมือง เมืองแรกได้แก่เมืองลี้ซึ่งว่าเป็นเมืองเก่า เมืองที่สองชื่อว่าเมืองก้อ เมืองก้อนี่ตั้งขึ้นไปตามลำน้ำลี้ที่ใกล้กับศพแม่ปิง อันเมืองก้อนี่ได้ติดต่อค้าขายกับเมืองแก่งสร้อย เมืองแก่งสร้อยมีพญาคนหนึ่งครองเมืองแก่งสร้อยอยู่ ชื่อพญาข้อมือเหล็ก พญาข้อมือเหล็กมีเมียคนหนึ่ง ชื่อพระนางปทุม การทำมาค้าขายกับเมืองแก่งสร้อยเนี่ยฮื้อเมืองลี้ได้เจริญรุ่งเรืองจวบจนสิ้นบุญพระนางจามรี เจ้าองุ่นเมืองหรือเจ้าการก็ได้ปกครองเมืองลี้ต่อ ถัดจากนั้นมาแห่มหลายยุคหลายสมัยจนมาถึงเจ้านี่เมืองงาม ข่าวข่าวความมั่งคั่งของเมืองลี้ก็ได้ดังข้ามป่าข้ามดอยไป ไปเข้ายังหูพญาเจ้าใต้ผู้ครองเมืองสุโขทัย พญาครองเมืองสุโขทัยก็อยากได้ใครมีในลาภทรัพย์สิน ก็เกณฑ์ไพร่พลคนหารยกทัพข้ามป่าข้ามดอยมาเพื่อจะมาปล้นเอาเมืองลี้ เจ้านิ้วมืองามผู้ครองเมืองลี้ณตอนนั้นก็เกณฑ์ไพร่พลคนหารออกทัพศึก การรบระหว่างเมืองลี้กับเมืองสุโขทัย ที่มีเจ้านิ้วมืองามเป็นแม่ทัพ ได้กินเวลาหลายมื้อหลายวันนักแก่ พญาเจ้าใต้ก็บ่สามารถเข้ามาปล้นเอาเมืองลี้ได้ เนื่องจากเมืองลี้มีโคไผ่โคหนามนักหนาปาป้านนักแก่ บ่สามารถบุกเข้ามายึด ปล้นเอาเมืองลี้ได้ พญาสุโขทัยก็จึงจะถอนทัพปิกไป แต่ก่อนที่พญาสุโขทัยจะถอนทัพปิกไปนั้นก็กึดกุศโลบายได้ พญาสุโขทัยก็สั่งให้ไพร่พลคนหารยิงสีนาดหน้าไม้ปลายลูกดอกติดเงินติดคำเข้าไปยังโคไผ่โคหนาม แล้วจึงถอนทัพปิกไปยังเมืองสุโขทัย หลังจากที่เพศภัยของสงครามได้จากเมืองลี้ไป เจ้าบ้านเจ้าเมืองลี้ก็ได้ออกมาบูรณะบ้านเรือนบูรณะกำแพงบูรณะค่ายคูประตูหอรบ ในส่วนที่มันปะละพะพังไปเนื่องจากผลของสงคราม ก็จึงไปตัดไม้ไผ่ไม้หวกเพื่อจะมาซ่อมแซม แต่ก็ไปปะใส่ ลูกดอกเงินธนูคำ ตามก่อไผ่ก่อหวก ข่าวนี้ก็ได้ล่ำได้ลือไปเข้าหูยังเจ้าบ้านเจ้าเมือง เจ้าบ้านเจ้าเมืองกับป้ากันมาตัดโคไผ่โคหนามออกจนหมดจนเสี่ยงเพื่อหาลูกดอกเงินธนูคำ ที่พญาเจ้าใต้ยิงเข้ามาใส่ และในช่วงเวลาเดียวกันพญาใต้ผู้ครองเมืองสุโขทัย ก็ได้ส่งอุปนิคิตปลอมมาเป็นพ่อค้ามาทำการค้าขายปลอมปนเข้ามายังเมืองลี้เพื่อสืบเอาข่าวเอาข่าวว่าแผนที่ตนวางไว้สำเร็จผลเป็นจะได้ฟ้อง อุปนิคิตที่ปลอมมาเป็นพ่อค้าอยู่ยังเมืองลี้ก็ได้ส่งข่าวส่งข่าวฮื้อไปยังพญาสุโขทัย พญาใต้ผู้ครองเมืองสุโขทัยพอได้ทราบข่าวจากอุปนิคิตว่าแผนที่ตนวางไว้สำเร็จผลเป็นอย่างดี ก็จึงได้เกณฑ์คนหาญไพร่พลเพื่อจะมาตีเอาเมืองลี้ใหม่ พอมาถึงปากประตูเมืองลี้เจ้านิ้วมืองามก็เกณฑ์คนออกสู้รบแห่มเตื้อหนึ่ง ในการทำสงครามในครั้งนี้เนื่องจากว่าพญาใต้ได้เกณฑ์ไพร่พลคนหาญมานักหนาปาป้านนักแก่ ประกอบกับ ก่อไผ่ก่อหวกที่ปกคลุมเมืองลี้อยู่ได้ถูกตัดออกจนหมดจนเสี่ยง การทัพศึกครั้งนี้ของเจ้าบ้านเจ้าเมืองลี้ จึงบ่สามารถป้องกันบ้านเมืองตัวเองได้ เจ้านิ้วมืองามได้สู้รบจนตัวตายกลางสมรภูมิ เมื่อเจ้านิ้วมืองามสิ้นบุญตายลงเจ้าบ้านเจ้าเมืองก็ละซ้ำละสาย เมืองลี้ก็จึงแตก เมื่อเมืองลี้ได้แตกเจ้าบ้านเจ้าเมืองส่วนหนึ่งก็ได้หลบหนีออกจากเมืองลี้มาได้ แต่ส่วนเจ้าบ้านเจ้าเมืองที่หลบหนีบ่ได้ไปไหนมาตันก็ถูกจับถูกยับเอามาเป็นเฉลย กวาดต้อนไปเป็นขี้ข้ายังเมืองสุโขทัย พญาใต้ก็สั่งไพร่พลคนหาญเอาไม้เอาฟืนมาสุมยังพระธาตุห้าดวง เพื่อที่จะลอกเอาคำพระธาตุปิกไปยังเมืองสุโขทัย ภายหลังจากปล้นเมืองเป็นผลสำเร็จพญาใต้ก็ได้ยกทัพปิกยังเมืองสุโขทัย เจ้าบ้านเจ้าเมืองลี้ที่หลบหนีไปได้ก็ปากันมาฟอมมากอยยังเมืองลี้ว่าเมืองลี้จะเป็นจะได้จาก็มาปะมาหันว่าเมืองลี้ได้ถูกเผาถูกทำลายคนตายกันเหี้ยฟึเหี้ยฟื้น เป็นที่น่าเวทนาและสังเวชใจยิ่งนัก ประกอบกับผู้คนที่สามารถหลบหนีออกไปได้ก็มีจำนวนน้อยนักนักแก่ จึงบ่สามารถที่จะพลิกฟื้นเมืองลี้เพื่อพลิกมาเป็นได้ดังเก่า ผู้คนจึงปากันไปตั้งยังเมืองใหม่ณที่ที่เป็นเมืองลี้ในปัจจุบัน เมืองลี้เก่าก็จึงถูกปล่อยร้างไม้ไผ่ไม้น้ำไม้หญ้าเมืองวายขึ้นหกเต็มเมืองสิงสาราสัตว์ปากันมาอาศัยอยู่ประกอบกับข่าวล่ำข่าวลือ ว่าเมืองลี้เก่านั้นผีสวกนักแก่ผู้คนที่หวังจะมาขุดเอาเงินเอาคำเอาทรัพย์สินของเก่าก็ไม่ปะไปหันใส่ผีมาหลอกมาหลอน เจ้าบ้านเจ้าเมืองลี้พอฮู้ว่าที่ไหนมีหมอผีดีเก่งกล้าข้ามขัง ก็อัญเชิญมาปราบ แต่ก็บ่มีใครจะสามารถปราบผีปราบสางในเมืองลี้เก่าได้ จวบจนสมัยล่วงเลยมาถึงยังสมัยครูบาเจ้าศรีวิชัย ตุเจ้าหัววัดบ้านปาง ได้มาบูรณะยังพระธาตุดวงเดียว เก็บอิฐถางแพะถางป่าที่มันรกครึ้มฮื้อมันโปร่งใส แต่ก่อนที่จะบูรณะได้เป็นผลสำเร็จ องค์ครูบาเจ้าศรีวิชัยก็ต้องอธิกรณ์กล่าวหาว่าเป็นผีบุญ ก็ถูกจับถูกยับไปอยู่ยังเมืองใต้ยังกรุงเทพกรุงไทย เมื่อองค์ครูบาศรีวิชัยบ่สามารถทำงานนี้ต่อได้ องค์ครูบาขาวปีลูกศิษย์เอกขององค์ครูบาศรีวิชัยท่านก็ได้มาสานงานต่อ องค์ครูบาขาวปีได้บูรณะก่อสร้างแปลงพระวิหารแปลงศาลาใหม่ แต่ก็เหมือนมีวิบากกรรม องค์ครูบาขาวปีก็ตกข้อต้องหาเดียวกันกับองค์ครูบาศรีวิชัยว่าท่านสั่งสมผู้คนต่อต้านทางการ องค์ครูบาขาวปีจึงถูกขับไล่ออกจากเมืองลี้ไป จวบจนมาถึงสมัยรุ่นครูบาวงลูกศิษย์รุ่นที่สาม ครูบาวงได้เข้ามาสารงานต่อในการมาบูรณะองค์พระธาตุดวงเดียว ด้วยการร่วมแรงร่วมใจของเจ้าบ้านเจ้าเมืองลี้ ช่วยกันบูรณะฟื้นคืน แปลงวัดแปลงวา การบูรณะจึงได้สำเร็จเสร็จสิ้น องค์ครูบาวงได้ก่ออิฐสร้างธาตุ ครอบองค์พระธาตุองค์เก่าไว้ องค์พระธาตุดวงเดียวที่เราหันกันในปัจจุบันจึงมีรูปแบบเดียวกันกับองค์พระธาตุในวัดบ้านปางของครูบาศรีวิชัย แต่เราสามารถเรียนรู้ของเก่าได้เพราะก่อนที่จะสร้างองค์พระธาตุองค์ใหม่ เปิ้นได้มีการเก็บภาพบันทึกไว้เป็นหลักฐานเพื่อให้คนรุ่นหลังได้เอาไว้ใจศึกษาต่อไป ภาพถ่ายเหล่านั้นยังเก็บไว้ยังพิพิธภัณฑ์ยังวัดพระธาตุดวงเดียว เรื่องราวที่ได้ฟังจบไปเป็นการล่มสลายของเมืองลี้เก่าและการฟื้นคืนขององค์พระธาตุดวงเดียวศูนย์กลางของเมืองลี้เก่า ในตำนานที่คนโบราณโบราณได้บันทึกจดจานบอกต่อให้ลูกให้หลานคนเมืองลี้ ได้รับรู้รับทราบถึงที่มาของเผ่าพันธุ์ตัวเอง ว่าเป็นใครมาจากไหน คนเมืองลี้หรือคนลี้จึงมีลักษณะพิเศษที่แตกต่างออกจากคนลำพูน อาจเป็นเพราะว่าที่ตั้งภูมิประเทศของเมืองลี้เองที่เป็นที่ราบสลับกับหุบเขา ที่มีชนเผ่าอยู่อาศัยอยู่อย่างหนาแน่นคนเมืองลี้จึงได้หลอมรวมเข้ากับคนชนเผ่า จนก่อเกิดเป็นอัตลักษณ์พิเศษในแบบคนลี้ขึ้นมา สุภาพอ่อนน้อมอ่อนโยนแต่เข้มแข็งและยึดมั่นในหลักการของตัวเอง นี่อาจจะเป็นผลทางด้านประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ในพื้นที่ ที่ก่อเกิดอัตลักษณ์แบบคนลี้ขึ้นมา คลิปตำนานเมืองชุดเมืองลี้ หากมีข้อผิดพลาดหรือเนื้อหาขาดตกบกพร่องประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอกล่าวว่า ไว้ซาลาแล้วครับผม ทำเนียบราชวงศ์กษัตริย์ผู้ปกครองเมืองลี้ในตำนานเจ้าแม่จามรี ลำดับที่หนึ่ง เจ้าแม่จามรี หรือเจ้าเจนเมือง ลำดับที่สอง เจ้าองุ่นเมือง หรือเจ้าการ และมีอีกชื่อหนึ่ง เจ้าหลวงตะเมาะ ลำดับที่สาม เจ้าจองสูง ลำดับที่สี่ เจ้าข้อมือเล็ก ลำดับที่ห้า เจ้าปู่เหลือง ลำดับที่หก เจ้านิ้วมืองาม รวมทั้งหมดหกรัชกาล ราชวงศ์ของพระนางจามรีปกครองเมืองลี้เป็นเวลาเท่าไหร่ ในตำนานไม่ได้ระบุไว้ เราจึงไม่สามารถจะทราบได้